สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ฮะฮะ
ที่รับชมอยู่ทางบ้านและทางรายการวิทยุด้วยครับ
อ่าฮะครับพี่ศรัณย์วุฒิอ้าวเมื่อกี้ได้เกริ่นให้แล้วแหละ อ่าแต่ว่าเป็นการเกริ่นแทนว่าที่มาอยู่รวมไทยสร้างชาติกับลุงตู่ทั้งๆที่ประกาศดวลปืนลุงตู่เนี่ยเอ๊ะทำไมถึงยอมมาสยบกับลุงตู่เสียได้แต่ว่าผมพูดเองก็คงไม่สู้เจ้าตัวพูดอธิบายสั้นๆเลยแล้วกันว่าทำไม ถึงได้มาอยู่รวมไทยสร้างชาติซะเล่า
ครับเป็นคำถามที่ดีมากครับพี่หมู ผมตั้งใจเกิดกับประชาธิปไตยและก็ตั้งใจว่าจะตายไปกับประชาธิปไตย แต่สุดท้ายเนี่ยผมค้นพบว่ามันไม่มีจริงประชาธิปไตยในประเทศไทยวันนี้มันเป็นจอมปลอม มันหลอกลวงและมันเป็นประชาธิปไตยปล้นชาติ ประชาธิปไตยที่ว่าเนี่ยเป็นประชาธิปไตยในรูปของตระกูล ของบริษัทพรรคการเมืองใหญ่เนี่ยถูกคนคนเดียวบังคับ แล้วเอาอำนาจอธิปไตยของประชาชนปวงชนชาวไทยไปอยู่ที่ตัวคนคนเดียว แล้วคนคนเดียวนี้ก็เป็นเผด็จการประชาธิปไตย แล้วก็เอาประชาธิปไตยที่ว่าเนี่ยไปปล้นชาติอีกทีหนึ่ง ออกนโยบายที่เป็นนโยบายที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับประโยชน์นะที่เขาเรียกว่าคอร์รัปชันในเชิงนโยบาย มีเยอะแยะผมไม่อยากพูดถึงนะครับแต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าผมหนีออกจากเพื่อไทยมาได้
อ่า
ไปอยู่พรรคเพื่อชาติก็นึกว่าผมจะได้ประชาธิปไตยที่แท้จริง จะต่อสู้จนชีวิตหาไม่กับพรรคนี้ สุดท้ายก็ค้นพบว่ามันไม่ใช่ ก็ไปอยู่กับพรรคพี่เสรี พี่เสรีเนี่ยก็เป็นพรรคที่ไม่เคยแจกกล้วย ถ้าใครบอกว่าผมจะไปกินกล้วยกินอะไรเนี่ยจะเห็นเส้นทางที่ผมไปเนี่ยไม่มีกล้วยให้กินเลยนอกจากไม่มีแล้วผมจะต้องเอากล้วยไปใส่ด้วยซ้ำไป สุดท้ายก็มีข้อตกลงที่ไม่ลงตัวกับพี่เสรี ผมก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นผมก็ ไปถามพี่น้องประชาชนซิว่าจะเอายังไงมีสองทางเลือกหนึ่ง ผมจะเลิกเล่นการเมืองไปเลยดีไหมเพราะผมดูแล้วมันไม่ใช่ประชาธิปไตยเลย แล้วใจผมเนี่ยมันอยากจะอยู่แต่ประชาธิปไตย แต่ประชาชนคนอุตรดิตถ์ก็ดี เอฟ ซี ผมเกือบทั้งประเทศก็ดี เขาก็บอกว่าเสียดายความรู้ความสามารถของคนชื่อศรัณย์วุฒิคนนี้ ทำไมไม่ตัดสินใจย้ายข้ามขั้วไปเลย แล้วผมก็บอกเอางี้ดีกว่าผมเนี่ยใจยังไม่รับหรอกที่จะไปข้ามขั้ว แต่ถ้านึกให้ดีกันแล้วเนี่ยผมก็มีสตินะพี่หมู
ครับ
ผมคิดว่าขั้วที่ผมอยากจะอยู่เนี่ย คือขั้วไหนก็ได้วะ ที่ทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ ดังนั้นผมจึงมีคำจำกัดความใหม่ว่านะผมต้องการอยู่ขั้วประชาชน ทำเพื่อประชาชนเท่านั้น แล้วภายใต้ขั้วที่ว่าภายใต้เป้าหมายที่ว่านี้จะไปอยู่พรรคไหน พี่น้องประชาชนก็สั่งผมมาว่าให้มีสองข้อที่เป็นหลักคิดหนึ่งอยากให้ศรัณย์วุฒิไปอยู่กับรัฐบาล สองถ้าเลือกได้อยากให้อยู่กับหัวหน้าพรรคที่เป็นนายกรัฐมนตรี นี่คือสิ่งที่ประชาชนได้แนะนำผม ผมก็มาดูว่าเอ๊ะสเปคที่ว่าเนี่ยจะมีพรรคไหน สุดท้ายหวยล็อกไปลงที่พรรคของลุงตู่ พอดูแล้วหัวหน้าพรรคพรรคอื่นที่เป็นนายกเนี่ยโอกาสคิดว่าของลุงตู่น่าจะมีมากที่สุด และจากที่การทำข้อมูลก็ดีการวิจัยก็ดีการสังเคราะห์ภาพรวมทั้งระบบก็ดี ฟันธงเลยว่าลุงตู่เป็นนายกต่อล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สิ่งที่ลุงตู่ทำอยู่จะทำต่อและมั่นใจว่าทำแบบก้าวกระโดดสองปีที่เหลือลุงตู่จะทำสำเร็จได้แน่นอน แปดปีที่ใครไปต่อว่าแกว่าทำงานช้าหรือมีปัญหาไม่มีผลงานไม่จริงครับแปดปีเนี่ยเจอตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจโลก เจอโควิดเจอสงครามยูเครนเจอเรื่องม็อบที่มีการปั่นป่วนในประเทศม็อบสามนิ้วแล้วก็มาเจอเศรษฐกิจที่รัฐบาลชุดเดิมทำประชานิยมแจกจนประเทศชาติเนี่ยบอบช้ำไม่มีเงินเหลือเลย นะและนี่คือสิ่งที่รัฐบาลลุงตู่ต้องมาแก้ และทีนี้การที่จะสร้างพื้นฐานของประเทศให้ก้าวกระโดดได้เนี่ยพื้นฐานต้องแข็งแรงก่อนแปดปีที่ผ่านมาลุงตู่ใช้เวลาเยอะมากในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานอันนี้ไหนจะถูกต่างประเทศกลั่นแกล้งไหนจะมีข้อจำกัดอะไรต่างแต่ลุงตู่ก็ฟันฝ่ามาได้ นะเราก็ต้องชมเชยว่าแปดปีท่านก็ทำมาได้ดี อย่างโควิดเนี่ยคนทั้งโลกชื่นชมท่านเลยการเปิดประเทศให้เข้ามาท่องเที่ยวได้ทันทีทั้งทั้งที่ยังมีโควิดอยู่นี่คือความกล้าหาญและการตัดสินใจถูกต้องการ balance สมดุลอำนาจระหว่างสงครามยูเครนระหว่างอเมริกากับรัสเซียหรือว่ายุโรปซึ่งมันเป็นลักษณะของสงครามตัวแทนพวกนี้ก็เป็น proxy นะในการต่อสู้กัน รัฐบาลลุงตู่ก็ balance สมดุลได้ดีไม่เข้าทางรัสเซียและก็ไม่ได้เข้าทางอเมริกา
อืม
ยึดโยงว่าประเทศเราจะได้ประโยชน์สูงสุดและมีความมั่นคงอยู่ตรงไหนนี่ก็คือสิ่งที่ผมชื่นชมว่าท่านทำมาดีแล้วแต่มีคนโจมตีท่านเนี่ยผมก็เลยฝากว่าถ้าท่านเป็นรัฐบาลลุงตู่
อืม
ภายใต้สถานการณ์แบบนี้ ท่านจะทำได้ดีกว่านี้จริงหรืออย่ามาคุยโม้ ผมเห็นรัฐบาลที่ผ่านมาเป็นลูกอีช่างแจกเป็นประชานิยมตัวพ่อนะครับเรียกว่าเป็นโคตรประชานิยม
อืม
แจกจนประชาชนเนี่ยงมงายแล้วก็อ่อนเปลี้ยเพลียเพลียแรงรอแต่เทวดาคงเนี้ยจะมากลับมาแจกอีกรอบหนึ่งแล้วออกนโยบายรอบนี้ผมก็เห็นมีแต่แจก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 มีแต่เขาเรียกว่า use of fund ไม่มีนโยบาย
ครับ
source of fund คือสร้างรายได้ไอ้นี่ใช้เงินเป็นอย่างเดียว
อืม
แล้วก็ประเทศไทยจะบอบช้ำแค่ไหนช่างแม่งกูได้คะแนนนี่คือสิ่งที่กูจะทำเพื่อตระกูลกูเท่านั้นและนี่คือ
อืม ห้า
ประชาธิปไตยจอมปลอมที่ผมรับไม่ได้ ก็เป็นคำถามที่หมูถามมาเนี่ยขอโทษนะแรงนะผมไม่อยากให้เจอคำถามแบบนี้อีกแล้วครับพี่ครับ
อันนี้ อืม อันนี้คือสองเหตุผลถ้าผมฟังดูนะฮะเหตุผลที่หนึ่งก็คือว่ามันไม่มีแล้วไอ้ประชาธิปไตยเอ่อเผด็จการหรือประชาธิปไตยอนุรักษ์นิยมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาถามอันนี้ว่ามันไม่มีแล้วจริงๆใช่ไหมกับอันที่สองก็คือได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้นำพาประเทศเนี่ยฝ่าวิกฤตวิกฤตเดียวกันทั้งโลกแต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้นำฝ่ามาได้ขนาดนี้เนี่ยยังไม่เห็นคุณความดีพลเอกประยุทธ์อีกหรือ
ครับ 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 ครับ
คำถามที่หนึ่งก็คือถามว่ามันไม่มีแล้วจริงๆเหรอเพราะขนาดลุงป้อมเนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยยังออกมาเขียนจดหมายน้อยบอกว่ามันมีอยู่สองกลุ่มสองแนวความคิดใหญ่ๆความคิดที่หนึ่งอนุรักษ์นิยมความคิดที่สองประชาธิปไตยเสรีนิยมก้าวหน้าผมจะมาก้าวข้ามความขัดแย้งนำพาให้สองส่วนนี้ ก้าวข้ามความขัดแย้งนี่ขนาดลุงป้อมยังคิดว่ามันมีอยู่เลยว่าอนุรักษ์นิยมกับ กับกับประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่คุณศรัณย์วุฒิกำลังบอกว่ามันไม่มีจริงๆหรอกไอ้ประชาธิปไตยมันมีแต่ประชาธิปไตยจอมปลอมอย่างนั้นเลยเหรอ
ผมตอบเป็นสองประเด็นนะพี่หมู ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยที่พี่หมูบอกว่าลุงป้อมบอกว่าจะก้าวข้ามเนี่ยผมถามว่าจะก้าวข้ามไปไหน ข้ามที่จะไปผสมพันธุ์กันใช่ไหม นี่อันที่หนึ่งนะระหว่างที่ตัวเองถูกกล่าวกล่าวหาว่าเป็นเผด็จการ อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเป็นประชาธิปไตยที่ผมตั้งสมญานามใหม่ว่าจอมปลอม ทำไมผมตั้งว่าจอมปลอม คนคนเดียวนะบงการอยู่เบื้องหลังเลยคนนี้อยู่แดนไกล ไอ้ที่บอกว่ามีคณะกรรมการใครเป็นคนตั้งคณะกรรมการเหล่านี้ขึ้นมา ก็คนคนนี้ใช่ไหมที่เป็นคนตั้ง แม้กระทั่งที่จะเอาอุ้งอิงมาเป็นแม่ทัพใหญ่ ถ้าไม่ใช่เพราะคนคนนี้อุ้งอิงจะได้มาไหม นะครับผมถามว่าคนในพรรคเพื่อไทยไม่มีคุณสมบัติดีเท่าอุ้งอิงเลยเหรอจะต้องชูอุ้งอิงขึ้นมา อันนี้ถ้าเกิดว่าถ้าไม่อธิบายแบบนี้นะคนก็จะไม่เข้าใจว่าไอ้คำนิยามว่าประชาธิปไตยจอมปลอมผมอยู่ตรงไหน
อืม
และประชาธิปไตยที่พี่พูดเนี่ยนะมันเป็นเผด็จการในพรรคเลยนะ ผมแตะต้องลุงป้อมไม่ได้ นี่คือหลักฐานที่พิสูจน์ชัดว่าผมอยู่เพื่อไทยห้ามอภิปรายลุงป้อมเด็ดขาด แล้ววันนี้จึงไม่ต้องสงสัยว่าที่คุณจตุพรพรหมพันธ์ออกมาแฉเรื่องการผสมพันธุ์กันระหว่างลุงป้อมกับกับแดนไกลกับเพื่อไทยมันเริ่มชัดขึ้นและลุงป้อมก็ถึงออกมีจดหมายน้อยที่ว่ามานะครับผมฝากนิดนึงนะครับจะผสมพันธุ์กันยังไงก็แล้วแต่ ต้องคิดถึงประโยชน์ของประเทศชาตินะ คิดถึงประชาชน แล้วไอ้ที่บอกว่าจะไม่ผสมพันธุ์กันเนี่ยแน่จริงสาบานให้ฟ้าผ่านะ หลังจากสิ้นคำสาบานนะผมมาฟ้าผ่าตายทั้งโคตรเลย นะผมท้าเลยครับพี่หมูส่วนไอ้ที่ลุงป้อมว่าจะไปจะไปก้าวข้ามอะไรนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะครับ
อืม
เราดูประวัติที่ผมอภิปรายลุงป้อมดีครับ บาดแผลเต็มไปหมดเลย แล้วลุงป้อมจะได้เป็นนายกเพราะว่าพรรคเพื่อไทยจะชูลุงป้อมขึ้น คนไทยทั้งแผ่นดินรับได้ไหม ถ้าเอาลุงป้อมเนี่ยผมบอกให้เลยนะครับลุงตู่ดีกว่าเยอะเลย ผมอภิปรายลุงตู่นี่ผมหาข้อมูลในเชิงประจักษ์ยากมาก แต่ของลุงป้อมนี่ข้อมูลเพียบเลย อีกเยอะนะถ้าเกิดว่าจะให้โอกาสผมอภิปรายใหม่นะผมจะเอามาแฉให้ดูเลยซึ่งมันต่างกันเพราะผมเป็นมือสังหารผมย่อมรู้ดีว่าผมจะสังหารใครผมมีข้อจำกัดยังไงอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมถามว่าให้ผมอภิปรายเสี่ยเฮง
อืม
ทั้งๆที่ไม่มีข้อมูลเลยให้ผมรับรับไปก่อนเพราะว่าไปรับออเดอร์มาจากใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐตอนนั้นเขาหมั่นไส้เสี่ยเฮงแล้วก็มีการดิวลับว่าจะผสมพันธุ์กันถ้าให้สังหารเสี่ยเฮงด้วยนี่คือข้อตกลงภายในแต่จะใช้ผมเป็นเครื่องมือผมบอกผมยินดีเอาข้อมูลมาสิปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยบอกไม่มีข้อมูล รับไปก่อนเดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้า
อืม
นี่แหละครับประชาธิปไตยที่ว่าเสร็จแล้วยังไม่ทันอภิปรายเสร็จเลยมีหนังสือสั่งให้ลงมติ ให้ไม่ไว้วางใจคนนั้นไว้วางใจคนนี้ ไปถามพรรคสิ่งหนังสือจดหมายยังอยู่ที่ผมในหลักฐานน่ะ
อืม
ประชาธิปไตยเป็นแบบนี้เหรอ ผมเป็นสสปวงชนชาวไทยไม่ใช่ใครมาจูงจมูกผมได้ผมรับไม่ได้ ถ้าจะทำเพื่อประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนผมโอเคที่ผมออกมาสู้กับพรรคเพื่อไทยนะครับ ไอ โอ มันเยอะ ของพลังประชารัฐบิ๊กป้อมก็มี ไอ โอ เยอะแต่ผมไม่กลัวเลยแล้วผมบอกพี่หมูนะ
อืม
ผมยึดหลักเดียวกับพระพุทธเจ้าเลย เมื่อต่อสู้ไปในทางประชาธิปไตยจนไม่มีที่ไปแล้ว เหมือนวันนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยอดทรมานร่างกายอดอาหารจนจะตายแล้ว แล้วถ้าเกิดในวันนั้นพระเจ้ายังไม่เปลี่ยนเส้นทางนะ ยังอดต่อไปก็ตายเปล่าไม่มีใครตรัสรู้ทำให้เราสุดท้ายพระพุทธเจ้าต้องหันกลับมาเดินสายกลางนี่คือสิ่งที่ผมกลับมาเดินสายกลางสายกลางคือยึดประโยชน์ชาติประชาชนเป็นที่ตั้ง
อืม ครับ
ถ้าผมเลือกขั้วได้ผมไม่เอาแต่ที่เมื่อกี้ใครไปดูถูกว่าขั้วอนุรักษ์นิยม
อ่า
แล้วไปขนานนามตัวว่าเป็นขั้วประชาธิปไตยก้าวหน้าไม่จริงเลยครับเป็นประชาธิปไตยจอมปลอมเผด็จการปล้นชาติล้าหลังแต่วันนี้นะครับ
อืม อืม อืม
พรรคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถูกขนานนามว่าเป็นอนุรักษ์นิยมเพราะอะไรครับ เพราะผมแหละครับเป็นคนโจมตีพรรคนี้ตอนที่ยึดอำนาจมาผมบอกคือเผด็จการ ผ่านการเลือกตั้งมาครั้งแรกผมยังไม่ยอมรับนะผมเรียกว่าเผด็จการสืบทอด
อืม
แต่คราวนี้เมื่อจะมาผ่านการเลือกตั้งอีกรอบหนึ่งแล้วเราเรียกอย่างนั้นไม่ได้แล้วมันต้องให้ความเป็นธรรมผมเลยเรียกว่าเป็นพรรคอนุรักษ์นิยม แต่หลังจากที่ผมสัมผัสพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมสัมผัสได้ว่าท่านเป็นคนมีหัวก้าวหน้า ผมจึงบอกว่าเอ๊ะพรรคเนี้ยชื่อเป็นยังไง ท่านบอกผมเองเลยว่าพรรคเนี้ยท่านให้เป็นอนุรักษ์นิยมศรีวิไลแล้วก็ก้าวหน้าอันนี้คือสิ่งที่เป็นคำบัญญัติศัพท์ของคำว่าอนุรักษ์นิยมในในสิ่งที่พลเอกประยุทธ์เป็นไม่ใช่เป็นอนุยักษ์อนุรักษ์นิยมแบบล้าหลังคนละเรื่องครับพี่หมูครับ
อืม อืม ครับ
ครับอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับ
อ่าอ๋อนี่ ที่เอ่อคุณศรัณย์วุฒิโดนในพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คือโดนเพราะว่าจะอภิปรายลุงป้อมแล้วเขาไม่ให้อภิปรายเหรอ
ครับผมไม่ให้แตะเลยและสุดท้ายผมแฉกลางสภาเลยว่าพรรคเพื่อไทยไร้ซึ่งอุดมการณ์ใครไปดูสิครับคลิปอันนั้นยังมีสามนาทีเองอะผมกล้าแฉกลางสภาเลย
อันนี้ก็
ถ้าไม่แน่จริงจะกล้าเลย
ลุงป้อมกับเพื่อไทยก็ก็มีลักษณะมีไมตรีต่อกันในทางการเมืองที่จริงจังกันมากมานานแล้วสิ
โอ้ล่าสุดคุณจตุพรพรหมพันธ์ออกมาแฉว่าการตั้งภรรยาของบิ๊กกีเข้ามาเป็นบัญชีรายชื่ออันดับที่ยี่สิบสองเนี่ยมันแปลว่าอะไร ความสัมพันธ์และคนเชื่อมโยงระหว่างกันต่อกันเป็นใครบ้าง
อืม
นะครับ ไปฟังคุณจตุพรพรหมพันธ์พูดแต่ผมไม่อยากพูดซ้ำ
อืม
นะค่อนข้างชัดแฉออกมาแต่ละเรื่องนี้นะครับเพื่อไทยตอบไม่ได้เลย
อืม
เมื่อตอบไม่ได้ก็เงียบเป็นเป่าสาบมีหน้าล่ะครับสากกระเบือทั้งโลกขาดตลาดผมเพิ่งรู้ความจริงนะว่าพรรคเพื่อไทยกว้านซื้อไปหมดเลยซื้อไปเป่าสาบครับ
อืม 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 ครับเอาคราวนี้กลับมาตรงประเด็นเรื่องของลุงตู่นะฮะสสศรัณย์วุฒินี่หาความผิดของลุงตู่แทบตายหาไม่เจอสุดท้ายหาเจอแต่ความดีว่างั้นเถอะ
ครับ
ว่าในยุคโควิด
ไม่ใช่หาเจอแต่ความดีครับ
เออ
คือผมให้ความเป็นธรรมท่านดีกว่า
อ่า
แล้วก็ใครที่จะมาโจมตีว่าเวลาผมกลับมาอยู่อีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็กลับตาลปัตรคือน้ำล้มลายขอโทษนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะไปทำแบบนั้นได้
อืม
วันนี้นะสังคมไทยสังคมโซเชียล ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายแต่ถ้ามองด้วยใจเป็นธรรมเนี่ยผมกล้าหาญชาญชัยที่จะกล้าจะเปลี่ยนแปลงในการต่อสู้เมื่อประชาธิปไตยที่แท้จริงที่ผมโหยหาและอยากตายไปกับมันมันไม่มีผมก็ต้องเปลี่ยนว่าผมมันผมไม่เอาแล้วแล้วผมไม่อยากเป็นเครื่องมือใครไม่อยากพายเรือโจร ไอ้พวกโจรประชาธิปไตยนี่มันแต่งตัวหล่อนะพี่หมูมันน่ากลัวมากแต่ไอ้โจรที่มันแต่งชุดโจรมาเรายังรู้ตัวว่ามันเป็นโจรเราได้ป้องกันได้ผมก็เลยอยากให้ประชาชนทุกคนตื่นรู้
อืม อืม
วันที่ผมไปสมัครที่ กกต.อุตรดิตถ์ผมชูดาบคู่ของพญาพิชัยดาบหัก
อืม เออเออเออ
ผมไปผมไปกราบคารวะขอพรท่าน แล้วก็ขออนุญาตท่านที่จะสวมชุดท่านพ่อพญาพิชัยเลยถือดาบหักข้างหนึ่งดาบเต็มข้างหนึ่ง
อืม
ประกาศก้องปัตตภีเลยกูสารพุทธคนนี้จะขอปราบพวกประชาธิปไตยจอมปลอมประชาธิปไตยปล้นชาติให้สิ้นซากไปจากแผ่นดินและกูขอสาปแช่งให้พวกมันชิบหายและให้มันแพ้เลือกตั้งยับเยิน แล้วก็ท่านพ่อก็สั่งให้กูมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงให้ได้โปรดบันดาลให้คนไทยทั้งปวงตื่นรู้อย่าหลงเชื่ออย่าเป็นเหยื่อของพวกประชาธิปไตยจอมปลอม นะครับและให้คนไทยมีความสุขความเจริญให้พวกมันชิบหายนี่คือสิ่งที่ผมได้ ประกาศลั่นในวันที่สมัครกกต.ที่อุตรดิตถ์ครับ
อืมว่าจะถามอยู่พอดีเลยว่าเพราะเหตุใดถึงได้สวมชุดนั้นแรงบันดาลใจอะไรอันนี้ก็ตอบไปแล้วเรียบร้อยแล้วโดยไม่ต้องถามนะฮะอ่า
ครับ ครับ
อ้าวถ้าเช่นนั้นมีเวลาอยู่ตรงนี้ประมาณ สามสี่ นาทีให้สื่อสารตรงกับพี่น้องชาวอุตรดิตถ์หน่อยนะฮะว่าพี่น้องเอ้ยชาวอุตรดิตถ์ทั้งหลายทำไมต้องเลือกศรัณย์วุฒินะฮะด้วยในการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วก็ที่รวมไทยสร้างชาติในอุตรดิตถ์นี่นอกจากคุณศรัณย์วุฒิแล้วเนี่ยไม่ใช่มีคนเดียวต้องการอยากจะให้พี่น้องชาวอุตรดิตถ์นี่ได้สนับสนุนด้วยเหตุใดอย่างใดเชิญฮะ
ครับขอบคุณมากก็ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวอุตรดิตถ์ครับ ที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความเข้าใจผมเป็นอย่างดี และที่ผมเซอร์ไพรส์มากก็คือว่าในเขตอำเภอลับแลอำเภอตรอน ซึ่งเป็นพื้นที่ใหม่ที่ผมต้องเข้าไปบุกเบิกเพราะว่าเขาขยายเขตเลือกตั้งในเขตที่สามแต่ว่าโชคดีมีอำเภอพิชัยเป็นอำเภอใหญ่สุดในเขตนั้นเพียงแต่มีสองติ่งอำเภอที่ต้องมาต่อเชื่อมกัน แล้วผมก็ได้เข้าไปสัมผัสกับพี่น้องชาวลับแลชาวอำเภอตรอน พี่น้องที่นั่นก็พูดเป็นเสียงเดียวเลยพี่หมู คือเขามีสสมาเกือบยี่สิบปีเหมือนไม่มี แล้วเขาก็ตั้งฉายาว่าเป็นสสพวงหลีด แล้วก็ยิ่งกว่านั้นเมื่อสี่ปีที่แล้วพรรคเพื่อไทยก็ส่งสสอีกคนหนึ่งไปลง ปรากฏว่าตั้งแต่เป็นสสไปสี่ปีไม่เคยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเลย แม้กระทั่งมีโรคระบาดโควิดนะผมเองซะอีกอะที่ผมช่วยคนในเขตเลือกตั้งผมเรียบร้อยแล้ว เอาความช่วยเหลือทั้งหมดมาช่วยคนอำเภอเมืองอำเภอตรอนอำเภอลับแลอย่างทั่วถึง นะครับทำให้เขาเนี่ยซึ้งน้ำใจมาก และคนที่ลงไปช่วยก็ไม่ใช่ใครหรอกทั้งผมแล้วก็ลูกสาว ที่เป็นรถชื่อรสลินสรันเกตที่เป็นผู้สมัครสสเขตสองคนปัจจุบัน ส่วนเขตสองก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าประชาชนผูกพันทั้งพ่อและก็ลูก แปดปีที่ผ่านมาได้ทำงานอย่างต่อเนื่อง ส่วนผู้ที่จะมาสมัครแข่งนั้นเนี่ย ชาวบ้านก็บ่นว่าแปดปีก็หายหัวไปไหนพอจะเลือกตั้งมา สาม สี่ ห้า เดือนนี้ก็เพิ่งจะโผล่หน้ามา อันนี้ก็มันก็เป็นความแตกต่าง และนี่คือจุดที่ผมคิดว่าผมโชคดีมากที่ได้รับการตอบรับที่ดีจากคนอุตรดิตถ์ แล้วก็สิ่งที่ทำมาเนี่ยอยากจะทำต่อไม่ว่าเรื่องของที่ดินทำกินสินค้าเกษตรราคาตกต่ำเรื่องแหล่งน้ำเรื่องอะไรเนี่ยในเขตเลือกตั้งที่สองผมทำไว้เยอะมากแล้วตอนนี้สิ่งที่ผมอยากไปช่วยคนอำเภอลับแลคนอำเภอตรอน แล้วก็เพิ่มเติมต่อเนื่องให้คนอำเภอพิชัย โดยเฉพาะลับแลกับตอนนี้ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเพราะที่ผ่านมาเนี่ยหมักหมมปัญหาไว้เยอะเรียกว่าสสที่เป็นอยู่เดิมนั้นแทบไม่ทำอะไรเลยและเรื่องที่ดินทำกินทั้งคตช ทั้งที่ดินทั้งเรื่องของปัญหาสินค้าเกษตรราคาตกต่ำเรื่องแหล่งน้ำอันนี้เป็นความถนัดของผมเลยครับพี่หมู
ครับ
ผมก็สามารถประสานงบประมาณเข้ามาช่วยในเขตสองของผมเนี่ยจนดีมากเลยทำให้คนที่ลับแลคนตรอนนะเขาก็อิจฉาเขาก็อยากได้ผมเนี่ยไปเป็นสสเขตทีนี้
อืม
นะอันนี้ก็คือความโชคดีก็ฝากพี่น้องทั้งคนลับแลคนตรอนคนอำเภอพิชัยแล้วก็เขตสองเดิมนะครับพวกเราจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดโดยเฉพาะเขตสองไม่ต้องห่วงนะครับเลือกลูกสาวก็เหมือนได้พ่อมาอีกคนหนึ่ง
อืม
นะจะได้ทั้งพ่อทั้งลูกเลย แต่จับพลัดจับผลูไม่แน่นะ คนอุตรดิตถ์อาจจะได้รัฐมนตรีคนใหม่อีกคนหนึ่งนะที่ชื่อศรัณย์วุฒิศรัณย์เกตุนะ
อ่าฮะ อืม
ก็ฝากเอาไว้นะครับคือในเรื่องของอนาคตอันใกล้ เราไม่อยากจะไปพูดอะไรมากเกินไปคนไทยจะหมั่นไส้หาว่าโอ้อวด
อืม
นะแต่มีโอกาสสูงมากนะครับก็ฝากพี่น้องคนไทยทั้งแผ่นดินด้วยครับ ครับ
อืมครับเอาละนี่คือสสศรัณย์วุฒิศรัณย์เกตุโอกาสหน้าถ้ามีจังหวะอย่าลืมมาเข้ารายการของเราอีกนะฮะอาจจะมาเดี่ยวๆมาพร้อมลูกสาวหรือว่าอาจจะมาดีบ่งดีเบตกันบ้างนะฮะขอเรียนเชิญไว้ก่อนนะฮะ
ครับ ครับ ครับครับ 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 ครับได้เลยครับ ครับครับขอบคุณมากครับพี่หมูครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่ทางบ้านเลยครับทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ
เอาละ